สวัสดีค่ะ มาเจอกับนัทอีกแล้วนะคะที่ Divine Soul 99 วันนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนู หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนูประจำเดือนเมษายน 2566 คลิปนี้เป็นคลิป ดวงรายเดือนทั่วไปการงานการเงินความรัก แล้วถ้าใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน และนัทก็ขอฝากอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง Love Story Tarot ช่องนี้เราจะมีไว้เล่นเกม Pick a Deck Pick a Card กันสำหรับใครที่เป็นสาย Pick a Deck Pick a Card ต้องไม่พลาดที่จะไปกดติดตามไว้เพื่อไปเป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าเมษายนปีใหม่ไทย ชาวราศีธนูจะเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่โดดเด่นนะคะ พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยว บางคนจะไปเล่นสงกรานต์ เตรียมพร้อมนะคะ ปลดปล่อยทำตัวเองเป็นอิสระหรือบางทีอาจจะไปเที่ยวทะเลเนี่ยนะคะ ไปบันเทิงไปสนุกสนานผ่อนคลายนะคะ เรื่องราวบางอย่างอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ด้วย มีข่าวดีเข้ามา เรื่องบางอย่างเป็นเรื่องที่ปลดล็อกนะคะ อันไหนที่อยากจะรู้หรืออันไหนที่มันอึดอัดใจโอเคจะได้รู้ละ หรือมีข่าวดีบางอย่างที่กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เกี่ยวข้องเรื่องของเอกสารสัญญา หรือบางคนมีคดีความอะไรใดๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะของการตัดสินนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ Justice เนี่ยก็จะบอก ให้ชาวราศีธนูเนี่ยต้องรอบคอบให้มากๆนะคะ ละเอียดรอบคอบ ถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาอะไรใดๆดูให้ดีๆนะคะ หรือเราอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้อง กับหน่วยงานราชการหรือติดต่ออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นกระทันหันได้ด้วย แล้วก็การทะเลาะวิวาทนะ การควบคุมในเรื่องของอารมณ์เนี่ย อันนี้ต้องมีเข้ามานะคะก็ในเรื่องของอุบัติเหตุนะ อันนี้ต้องระวังให้มากๆเลยนะคะ The Lover พูดถึงเรื่องของทางเลือก โอกาส ความรักบรรยากาศนะคะ เขาก็เรียกว่าอาจจะมีโอกาสดีๆอะไรที่เข้ามานะคะ หรือได้รับการสนับสนุน ตัวตนของราศีธนูเนี่ย พร้อมที่จะไปสนุกสนานล้านลานะคะ แล้วก็ทำอะไรแบบตามใจตัวเอง หรือแบบคือไม่อยากจะคิดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ในตัวของ The Fool แล้วก็บางทีอาจจะหมายถึงการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ลองทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนได้ด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของการงานนะคะ การงานมีงานให้เลือกถึง2งานเลย <laughs> สำหรับใครที่รองานก็มีแนวโน้มจะได้งานนะคะ แล้วก็อาจจะมีตัวเลือกมีออปชันให้เลือกด้วยนะคะ อาจจะตัดสินใจไม่ถูก เข้ามาก็คืออย่างต่ำ2งานนะคะ ช่วงจังหวะนี้หรือบางคนอาจจะทำงานกับคนที่รักได้ด้วย หรืองานที่เกี่ยวข้องกับความรักคู่รัก หรืออย่างเช่นอะไรนะ พวกเวดดิ้งอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าของสวยงามอะไรได้หมดนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ช่วงจังหวะนี้ทำอะไรก็มีแต่คนรักคนเมตตาได้รับการสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการงานไปลองทำอะไรใหม่ๆ บางคนทำเกี่ยวกับสายบันเทิง YouTube จะไป walk ท่องเที่ยวอะไรได้หมดนะคะ The Fool นะคะ เริ่มคือไปทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็เนี่ยแล้วมันอาจจะมีข่าวดีอะไรที่กลับเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะบางอย่างที่เราเคยพลาดไป เคยหลุดลอยไป อาจจะมีจังหวะเหล่านั้นกลับเข้ามาให้เราเข้าไปแก้ตัวนะคะ แล้วก็บางคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการด้วยหมายถึงในเรื่องของการงานเนาะเนี่ย มันเหมือนแบบบางที เราจะไปทำอันหนึ่งละแต่พอดีอีกอันหนึ่งอะเข้ามานะคะอันที่เราอยากได้หรืออะไรยังไงนะคะ การงานได้รับการสนับสนุนมีโอกาสที่จะใครที่รองานมีโอกาสที่จะได้งานนะคะแล้วก็บางคนทำเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาอะไรเยอะขึ้นต่อสัญญาหรือว่าต้องไปเซ็นสัญญา เป็นลูกจ้างเป็นอะไรสัญญาซื้อขาย หรือว่าเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาเยอะขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการอะไรนะยื่นภาษีหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ หรือจะไปจดทะเบียนบริษัท หรือ ต้องไปติดต่อเกี่ยวกับราชการหรืออะไรใดๆสัญญาเช่าร้านที่อยู่หมดแล้วหรือเปล่าจะเกี่ยวกับเอกสารเยอะเป็นพิเศษนะแต่ใบนี้ขึ้นมาก็บอกว่าให้ละเอียดรอบคอบดูให้ดีๆนะคะให้ถี่ถ้วนนะคะเพราะบางทีมันอาจจะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้เนาะ เนี่ยแล้วก็ในเรื่องของการงาน มุ่งมั่นเท่านั้นนะคะถึงจะทำงานสำเร็จได้บางคนเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนเก่งๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะคะทีนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยมันอาจจะมีอะไรพลิกผันนะคะดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเนาะ ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เอกสารอะไรที่มีเข้ามานะคะมันอาจจะคือพลั้งเผลอหลุดได้อย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันจะเป็นผลเสียหายนะคะหรือบางคนเนี่ยช่วงจังหวะนี้มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับนายจ้าง หรือว่าเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหากันนะคะดังนั้นต้องอยู่ในกฎในระเบียบแล้วก็ควบคุมอารมณ์กับเจ้าของกิจการเนี่ยให้ดีๆนะคะกับนายจ้างเนี่ยหรือเจ้านายหัวหน้าเนี่ยบางทีอาจจะมีปากเสียงทะเลาะกันได้นะอันนี้ต้องระมัดระวังนะคะหรือสำหรับบางคนเนี่ยอะไรที่ เขาเรียกว่า มีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในตัวของสายงานอะไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะแต่ว่าณจุดนี้ไม่อยากให้กังวลเพราะว่ามันเป็น The Lover เกิดขึ้นตรงนี้มองว่าถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยคุณจะมีตัวเลือกคุณจะมีทางเลือกเข้ามาคอย support นะคะ แล้วก็จังหวะนี้ราศีธนูอาจจะเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลเยอะเป็นพิเศษหรือว่าเรากำลังหาลู่ทางหรือศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะคะแล้วก็เก็บรายละเอียด detail ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะช่วงจังหวะนี้ทำแล้วมันเป็นผลทำแล้วมันคือมันประสบความสำเร็จน่ะ ในโซเชียลหรือต่างประเทศอะไรใดๆก็ตามนะคะหรือการศึกษาออนไลน์ทางไกลอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้กระทั่งการเก็บข้อมูลเพื่อไปต่อยอดนะคะมองว่าเป็นผลดีสำหรับชาวราศีธนู สำหรับบางคนก็คือเหมือนมีงานสำรองอะไรทำ ไปพร้อมๆกันด้วยนะคะก็มองว่าประสบความสำเร็จในทั้งสองสิ่งที่คุณทำเลยทีนี้ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินจะเป็นช่วงจังหวะของการปลดล็อกเงินอะไรที่เรารอคอยมานานเราจะได้รับนะคะหรือบางอย่างเขาเรียกว่าเงินตกเบิกเนาะหรือว่า บางทีเราอาจจะคาดหวังในเงินนั้นแต่เราเคยพลาดโอกาสแล้วเราไม่ได้นะคะจังหวะนี้จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องเงินทองเหล่านั้นเข้ามานะแล้วก็บางทีช่วงจังหวะนี้เราใช้เงินเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือว่าใช้เงินอะไรไม่คิดหรือเปล่าอันนี้ต้อง ตรวจสอบนะคะต้องระมัดระวังให้ดีๆ Justice เขาบอกให้ใช้เงินแบบมีเหตุมีผลนะคะแล้วทีเนี้ย ในตัว The Tower เองอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น รวมไปถึงอย่างที่บอกว่าต้องระมัดระวังนะเกี่ยวกับพวกอุบัติเหตุนะคะหรือการเดินทางอะไรใดๆเนี่ยถ้าจะกลับไปเที่ยวสงกรานต์ไปเที่ยวที่ไหนอะไรใดๆก็ตามขอให้ขับรถด้วยความระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะ Judgment บางทีหมายถึงเรื่องของเงินชดเชยอะไรได้ด้วยนะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆแล้วกันเนาะ ในเรื่องของการเงินเอง มีทางออกมีคนช่วยเหลือมีคนคอย support นะคะ The Lover นะมันยังมีทางออกอะ ไม่เงินอีกทางก็เงินอีกทางอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าเขาเรียกว่าได้รับความเมตตาในเรื่องเกี่ยวกับการเงินทีนี้มาในเรื่องของความรักรักเป็นยังไงคนมีแฟนความรักเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการมีปากเสียง การใช้อารมณ์นะต้องระมัดระวังนะคะบางทีอาจจะไม่ใช่เราก็ได้บางทีอาจจะเป็นแฟนเราก็ได้นะคะที่ชวนทะเลาะหรืออารมณ์ไม่ดีมีเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างเราไปเที่ยวเยอะหรือเปล่าหรือบางทีเขาอาจจะไปเที่ยวเยอะก็ได้นะคะแล้วก็มาหัวร้อนอะไรกันนะคะช่วงจังหวะนี้มันเป็นช่วง เขาเรียกว่าเรื่องบางอย่างมันอาจจะถูกเปิดเผยแล้วตอนนี้ก็เลยโป๊ะแตกจับโป๊ะได้ทะเลาะกันนะมีปัญหาดังนั้น คือมันจะทำให้เราเสียความรู้สึกนั่นแหละทั้งสองฝ่ายนะคะทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแล้วมันจะค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วก็เป็นปัญหานะคะสำหรับบางคนเนี่ยแฟนอยู่ในวงที่ทำงานเดียวกันอยู่ในสังคมเดียวกันก็เป็นไปได้เนาะ แล้วก็ความรักเนี่ยมันมี The Lover ตรงนี้ใครบางคนอาจจะมีตัวเลือกอะไรเข้ามาหรือเปล่าในความสัมพันธ์นะคะทำให้ทะเลาะกันขนาดนี้นะคะ ดังนั้นต้อง <laughs> ถ้าเป็นธนูเองที่ไปบริหารเสน่ห์นะดังนั้นคุณต้องระมัดระวังนะในจุดนี้นะอันนี้ต้องบอกนะคะ เป็นกำลังใจให้นะขอให้ใจเย็นนะคะช่วงจังหวะนี้โอเคอาจจะแก้ยังไงดีนะมีอะไรจะแนะนำแก้ดวง The Tower เกิดขึ้นตรงนี้ช่วงจังหวะนี้ถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกันกับแฟนหรืออะไรใดๆก็ตามเนาะหรือไม่ได้อยู่ก็ตามลองหาคริสตัลบอล ที่มันเป็นเหมือนไฟดิสโกเทคอะแต่ไม่ใช่อะที่เป็นตัวแก้ฮวงจุ้ยอะค่ะเอาไปห้อยไว้หน้าบ้านหรือตรงกลางบ้านก็ได้นะคะในบ้านนะคะ นะเพื่อให้มันแบบ สลายพลังให้เป็นตัวเขาเองอะเป็นตัวที่กระจายนะคะแต่ที่สำคัญก็คือสติเราแล้วก็ความใจเย็นเนาะ มาดูกันนะความรักคนมีแฟนเป็นยังไงนะคะธนู Soulmate Make the effort พยายาม It is safe for you to love มันปลอดภัยที่จะรักสำหรับความรักในครั้งนี้นะคะ เราทั้งคู่ต่างเป็นเนื้อคู่อะไรกันใดๆก็ตามนะคะช่วงจังหวะนี้มันอาจจะต้องใช้ความพยายามที่จะเข้าหากันหรือปลองดองกันนั่นเองนะคะในความรักครั้งนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะขอให้เชื่อใจนะว่ามันยังเป็นความรักที่ยังคงปลอดภัยสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ยังไว้ใจได้ยังปลอดภัยนะคะขอให้เชื่อใจกัน อย่าชวนกันทะเลาะเนาะ ประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ความรักธนูนะคะ separation การแยกจากกัน wedding การแต่งงาน retreat การที่ it's time to disconnect from the world นะคะ ช่วงจังหวะที่อาจจะปลีกไปอยู่คนเดียวก็ได้หรือแบบหามุมสงบสงบต่างฝ่ายต่างเข้ามุมต่างไปสงบจิตสงบใจก็เป็นไปได้นะคะโอเคในส่วนของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันอย่างที่บอกนะคะอาจจะจับโป๊ะจับลมได้นะว่าใครแอบซ่อนใครใครแอบมีตัวเลือกใครนะคะบางทีอาจจะไม่ใช่เราก็ได้หรือบางทีอาจจะเป็นตัวธนูเองก็ได้นะคะเพราะมันมีอิทธิพล The Fool ตรงนี้นะคะบางทีทำอะไรไปแล้วอีกคนหนึ่งเข้าใจผิด เกิดการทะเลาะกันได้ด้วยนะคะหรือ เราอาจจะเป็นเรื่องรู้เนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยเรื่องราวบางอย่างมันถูกเปิดเผยอะ judgment คำพิพากษาทำอะไรไว้นะถูกเปิดขึ้นมาแล้วตามด้วย justice นะคะ เนี่ยอาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งได้นะคะจังหวะนี้ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ สงบสติอารมณ์แล้วก็ บางทีอาจจะหมายถึงเราทั้งสองคนไปหามุมคุยกันเงียบๆสองคนหรือว่า อาจจะหมายถึงแค่ตัวเราก็ได้นะไม่ต้องไปยุ่งกับสื่อโซเชียลอะไรเยอะนะคะไป อยู่เงียบๆไปอยู่จุดไหนก็ได้ให้แบบ มันมีสตินะจะได้ไม่ระเบิดอารมณ์ใส่กันนะคะ โอเคอะทีนี้มาที่คนโสดนะคะ ช่วงจังหวะนี้ความรัก ความรักอะมีคนเข้ามาหรือว่าเราอาจจะได้เจอใครนะ แต่เขาอาจจะเจ้าชู้นะคะ หรือว่าบางทีหมกเม็ดอะไรบางสิ่งบางอย่าง หลายๆเรื่องมันจะถูกเปิดโปงนะ แล้วมันก็จะจับโปะจับหล่มได้นะ เนี่ย <laughs> ความรักมันอาจจะมีเข้ามาทับซ้อนสองคนก็ได้นะ ระหว่างเรากับเขา นะ ช่วงจังหวะนี้นะ คนโสดต้องบอกว่าคนอาจจะมีคนเข้ามาแต่ว่าเขาอาจจะไม่เคลียร์นะคะ แล้ว มันเหมือนแบบ ทำปุ๊บรู้ปั๊บ <laughs> ทันทีนะคะ ดังนั้นก็มันจะถูกแบไตออกมาทันทีนะคะ มาดูในแองเจิลสิว่ายังไงความรักธนูคนโสด Unrequited Love ความรักที่ไม่สมหวังนะคะ Financial and Career การเงินแล้วก็เรื่องของอาชีพ <laughs> การเงินแล้วก็เรื่องของอาชีพ แม่หมอจะอ่านนี้ Give your relationship a chance นะคะ ก็เลยอาชีพเลยนะ โอเคอะ Unrequited love financial and career แล้วก็ Give your relationship a chance นะคะสำหรับบางคนอาจจะเคยมีความรักที่ไม่สมหวังมาก่อน หรือว่าอาจจะเพิ่งทะเลาะกันไปก็เป็นไปได้นะคะ เพิ่งเลิกลากันมาเนี่ย The Tower อิทธิพลของการทะเลาะวิวาทการเลิกลา การแยกย้ายกันมานะคะ แล้วตอนนี้ เราอาจจะปิดกั้นในเรื่องของความรัก เราอาจจะไม่สนใจใครเลย เราอาจจะแบบทำตัวล่องลอยคือ ไม่เอาละ ฉันก็แบบ ไม่เอาใครจริงจังอะ่ะ <laughs> ลักษณะอย่างนั้นนะคะ คุณอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญในตรงนี้ เพราะว่ามันอาจจะยังมี เรื่องที่มันยังคุกรุ่นอยู่ในอดีต รวมไปถึงช่วงจังหวะนี้ ในเรื่องของการเงินและการงานอาจจะสำคัญกว่าในเรื่องของความรักนะคะ สิ่งที่เราคิดนะ โอเคอะ แล้วก็ ในไพ่ก็บอกว่าให้โอกาส ในเรื่องของความสัมพันธ์บ้างนะคะ ก็มีแนวโน้มคือจังหวะนี้ถ้ามีเข้ามาจะมี2คน นะคะ เข้ามาความรักเนี่ยจะมีเข้ามา2คน ดังนั้นอาจจะมีตัวจริงแล้วก็ตัวหลอก นะ หรือบางทีอาจจะเป็นคือเขาอาจจะชอบเราทั้งสองคนก็ได้ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ สิ่งที่ไพ่อยากจะ สิ่งที่อยากจะบอกเพิ่มเติมนะคะว่าวันนี้พูดติดขัดมากเลยต้องขอโทษนะทุกคน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมหรือเตือนนะคะ ในเดือนนี้ราศีธนูต้องให้ระมัดระวังเรื่องของคดีความนะคะ เนี่ย judgment แล้วก็ justice มาทำอะไรที่หมกเม็ด ซ่อนไว้เนี่ย มันจะถูกเปิดเผยเปิดโปง แล้วทีเนี้ยบางทีเนี่ย the fool ประมาทเลินเล่อนะคะ ดูเอกสารสัญญาให้ดีๆ บางทีเราอาจจะมองโลกในแง่ดีเกินไปไว้ใจหรือเราพลั้งเผลอในเรื่องของ การดูเอกสารสัญญานะ The Fool นะ เนี่ยอันนี้ต้องดูให้ดีๆนะคะเพราะว่าถ้ามีการไปเซ็นสัญญากับคู่กรณีหรือนายจ้างอะไรใดๆก็ตามทำอะไรช่วงจังหวะนี้นะคะมีแนวโน้มว่าฝ่ายตรงกันข้าม อาจจะไม่เคลียร์อาจจะไม่จริงนะคะแล้วมันจะจับโปะจับหล่มอะไรบางอย่างได้ความลับมันจะแตกออกมานะคะดังนั้นต้องระมัดระวังนะอันนี้จุดหนึ่งละแล้วก็อันที่สองก็คือให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางไม่ว่าจะเดินทางท่องเที่ยวอะไรใดๆขับรถอะไรใดๆนะคะจังหวะนี้ต้องให้ระมัดระวังนะคะรวมไปถึงสำหรับใครที่เป็นแฟนมีแฟนหรือมีคู่รักอันนี้ต้องดูแลกันให้ดีๆนะคะบางทีคู่รักของเราประสบอุบัติเหตุได้นะตรงนี้ต้องให้ระมัดระวังเขาด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะคะดูแลแฟนเราด้วย ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะได้เป็นใบนี้ Morning the world awaits you ออกเสียงไม่ถูกอีกเหมือนเดิมนะทุกคนสวัสดีตอนเช้านะคะโลกใบนี้เขารอคุณอยู่ไพ่ตัวตนก็จะบอกว่าเป็น The Fool ถ้ารอเราอยู่มันหมายถึงว่ายังไงเราไปเหลวไหลที่ไหนหรือเปล่านะ ธนูอาจจะตามใจตัวเองนะล่องลอยหรือแบบถ้าไม่มีอารมณ์ฉันก็ไม่ทำหรือว่าบางทีจิตใจเราไปโฟกัสที่สิ่งอื่นเราก็ไปตามที่ใจเราโฟกัสนะคะทำอะไรตามใจบางที ช่วงจังหวะนี้ อาจจะเตือนว่าให้เรากลับมา active หรือเปล่านะอย่ามัวแต่เที่ยวเยอะจนเกินไป ได้ด้วยนะตรงนี้นะคะโลกรอคุณอยู่เนี่ยรอให้คุณแบบกลับมาเข้าที่เข้าทางหรือทำงานอะไรประมาณนี้นะคะ The Fool บางทีไปเที่ยวเยอะก็ได้แล้วก็ ยังไม่มีกระจิตกระใจที่จะเข้าไปทำงานนะคะทีนี้ในตัวของ Five of Cups เนี่ย ดูสิมันหดหู่นะคะ บางทีคุณอาจจะเคยมีประเด็นอะไรในสังคมก็ได้สังคมที่อยู่ที่ ใครบางคนอาจจะทำให้ราศีธนูเสียความรู้สึกแล้วก็ถอยห่างออกจากสังคมนะคะคุณก็เลยหนีไปทำตัวเรื่อยเปื่อยอย่างอื่นนะคะไม่อยากเข้าไปร่วมสังคมหรืออะไรใดๆกับคนในสังคมนะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งมันหมายถึงว่าบางทีอ่ะแฟนเราหรือในเรื่องของความรักอ่ะมันอาจจะอยู่ในสังคมนั้นก็เป็นไปได้ที่เราอยู่หรืออะไรใดๆนะคะมันมีเรื่องเสียความรู้สึกเรื่องที่จับโปะจับหล่มได้ในเรื่องของแฟนนะคะเราก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าสังคมไม่กล้าที่จะสู้หน้าใครเราก็เลยเหมือน ทำตัวเหมือนสังกตาย ไพ่ใบนี้มาปลุกให้ชาวราศีธนูตื่นนะคะให้ลุกขึ้นมาคือมีใครหลายคนที่รอเราอยู่นะคะ ผู้อื่นยังต้องการคุณอยู่นะคะผู้อื่นยังต้องการคุณอยู่ยังอยากให้คุณเข้ามาช่วยเหลือ ตัวคุณยังมีคุณค่า คุณมีคุณค่ามากกว่าที่คุณคิดคุณมองเห็นนะคะดังนั้นไพ่ใบนี้ request ให้ชาวราศีธนูกลับเข้ามาถ้าคุณถอยออกจากสังคมไม่ว่าจะเพราะเหตุใดก็ตามหรือไม่มีความมั่นใจหรือไม่ได้กลับไปในจุดเดิมที่เราเคยอยู่เคยมีความสุขนะบางทีจุดใดจุดหนึ่งเราเคยอยู่แล้วเราทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆแล้วเรามีความสุขเราเคยอยู่อยู่ดีวันหนึ่งคุณหายไป เขาสงสัยอยู่แล้วนะว่าคุณเป็นอะไรเขาคิดถึงเขาเป็นห่วง คนเขารอชาวราศีธนูนะคะออกมาโชว์ตัวแล้วก็ความมั่นใจแล้วก็เปิดเผยในศักยภาพของคุณที่คุณมีมาตลอดแล้วมันก็มีอะไรอีกเยอะแยะเลยในตัวของชาวราศีธนู บางทีการหนีปัญหามันก็ทำได้แค่ช่วงหนึ่งแต่คุณจะทำตลอดไปไม่ได้คุณต้องกลับมา เข้มแข็งแข็งแกร่งนะสำหรับบางคนมันอาจจะเคยมีเรื่องที่แย่ๆนะคะเราก็เลยแบบ ไม่เอาแล้วทิ้งแล้วทุกสิ่งทุกอย่างโอเคก็ขอให้ชาวราศีธนูประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนาไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ